สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเด้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมนี่วันนี้พามาดูมะนาวของเราที่ปลูกไว้ในบ่อปูนนั่นเองเด้อบ่อซีเมนต์นั่นเองนี่ ตอนนี้น้องนี่เริ่มติดลูกอุ้ยจับแรงไปหน่อยติดลูกแล้วนี่ แทงช่อดอกบานขึ้นมาแล้วก็ติดลูกนั่นเอง อันนี้เป็นมะนาวต้นเก่าของเราที่เราเลี้ยงไว้ตั้งนานนี่ขาดการดูแลตอนนี้เราเริ่มมาดูแลหันมาดูแลนี่เอาใจใส่น้องนั่นเอง น้องก็มีดอกให้เห็นแล้วนี่เห็นไหม นี่ด้านล่างก็ติดลูกแล้วลูกน้อยลูกน้อยลูกอ่อนๆนั่นเองเด้อน่าจะโอเค น่าจะทำผลผลิตให้เราได้เก็บ ใช้ในครัวเรือนของเราเด้อ นี่เห็นไหมเป็นช่อดอกของน้องแทงขึ้นมานี่น้องติดดอกแล้วนี่แล้วก็ใบใหม่ ก็กำลังยอดอ่อนก็กำลังแตกขึ้นมานี่เห็นไหมเพราะว่าเรา ใส่ปุ๋ยดูแลรดน้ำนี่เอาใจใส่น้องนั่นเองก็เลยแบบ เราจะมาพัฒนาสวนมะนาวของเรานั่นเองเด้อ มะนาวชุดนี้เป็นมะนาวต้น สายพันธุ์ทูนเกล้านั่นเองนี่เรามีต้น มะนาวทูนเกล้าอยู่3ต้นนั่นเองนี่ที่เราลองเลี้ยงไว้นั่นเองเด้อนี่ เป็นมะนาวที่ ลูกโต ไม่มีเมล็ดนั่นเองเด้อน้ำเยอะนั่นเองมีอยู่3ต้นนั่นเองนี่ สำหรับ มะนาวสายพันธุ์ทูนเกล้านั่นเอง นี่ส่วนฝั่งนี้นี่ มาแล้วนี่อันนี้คือลูกของน้องนี่มะนาวสายพันธุ์แป้นรำไพนั่นเองเด้อ ยังไม่รู้ว่าจะ แป้นรำไพของแท้หรือเปล่านี่เราได้มาจากนครพนมในราคาที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ราคาหลักสิบนั่นเองเด้อได้มา2ต้นนั่นเองนี่ต้นใหญ่ลำต้นของน้องก็จะอยู่กับดินเหนียวนั่นเองก็ปลูกกับดินเหนียวเห็นไหมดินเนี่ยแบบประมาณนี้ ของเราก็จะได้มา2ต้น ในราคา100กว่าบาทนั่นเองนี่ต้นละ70 60 70 บาทนั่นเองเห็นไหม ประมาณนี้เลยนี่น้องเดินทางมาทั้งวันเมื่อวาน นี่2ต้นนี่มีลูกให้เห็นอยู่ นี่คือลูก ของมะนาวที่เราได้มา2ต้นนั่นเอง มะนาวสายพันธุ์แป้นรำไพของเราบ้านเรามี3ต้นเด้อเราปลูกไว้3ต้นเพื่อที่จะ ดูลักษณะท่าทางดูนิสัยของน้องว่าน้องชอบน้ำแบบไหนชอบดินแบบไหนนั่นเองดูแลยังไงถึงจะให้น้องออกลูกติดดอกออกผลนั่นเองเด้อ นี่อันนี้คือมะนาว สายพันธุ์แป้นรำไพนี่ น้องเพิ่ง ติดดอก ออกลูกนั่นเองนี่เป็นลูกอ่อนที่เราเลี้ยงไว้นี่บ้านเรามี3ต้นนั่นเอง นี่อันนี้คือเห็นไหมอันนี้คือติดลูกแล้วนี่ลูกอ่อนๆฝั่งนี้นี่เห็นไหม นี่คือของแป้นรำไพบ้านเรามี3ต้นนั่นเองเด้อนี่เห็นไหม ภูมิใจนำเสนอนี่สำหรับมะนาว สายพันธุ์แป้นรำไพนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์น้องนั่นเองตอนนี้น้องยังต้นยังเล็กอยู่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่ ดูช่อดอกช่อลูกอ่อนของน้องก่อนเต็มเลยเห็นไหม น้องก็น่าจะออกเป็นพุ่มเป็นพวงนั่นเองสำหรับมะนาว สายพันธุ์นี้นั่นเอง แป้นรำไพนี่เราติดป้ายไว้เพื่อที่จะให้รู้ว่า เป็นมะนาวสายพันธุ์นี้นั่นเองเห็นไหม นี่ช่อดอกของน้องเห็นไหม ยอดอ่อนของน้องได้รับน้ำรับปุ๋ย ก็โอเคแทงช่ออ่อนแตกช่ออ่อนใหม่ขึ้นมานี่แสดงว่าดินตรงนี้น้อง ได้รับการตอบรับอย่างดีรากน้องเดินหาอาหารได้นั่นเองเด้อนี่ ส่วนฝั่งนี้ เป็นต้นมะกรูดบ้านเรานั่นเอง น้องก็จะมีใบเหลืองๆตรงนี้น่าจะขาดธาตุอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะอะไรสักอย่าง ใบเหลืองเป็นจุดๆอย่างนี้ก็เรียก เห็นไหม ไล่มาตามลำต้นน้องก็จะมีใบเหลืองๆเป็นจุดแบบนี้ ด้านล่างเราก็จะมี แกบมีขี้เถ้า เราจะเอาขี้เถ้ามาโรยนั่นเองด้วย เพื่อปรับสภาพดินหลุมขี้เถ้าจากเตาถ่านเรานั่นเอง โรยด้านหน้าแล้วก็ เอาน้ำรดเอานั่นเอง เห็นไหมเดี๋ยวตักนี่ อันนี้คือขี้เถ้านี่ โรยหว่านไปแล้วก็รดน้ำปรับสภาพดินไปในตัวด้วย ทำไมเราถึงเอาขี้เถ้าโรยเพราะว่าเราเห็นที่แปลงผักเพื่อนชอบมีขี้เถ้า เอาไปคลุกกับดินนั่นเองเราก็น่าจะมันน่าจะใช้ได้เราก็เลยจะมาโรยนั่นเอง นี่บ้านเรามีมะกรูด นี่โรยเรียบร้อยแล้วนั่นเอง อันนี้คือต้นมะกรูดของบ้านเรานั่นเองด้วย เก็บไว้ใช้ในครัวเรือนบ้านเรานั่นเองปลูกไว้ติด หลังครัวบ้านเรานั่นเอง โอเคขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับฝากดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยเด้อไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย